มาแล้ว นี่จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน มาแล้วมาแล้ววิทยุนี่ไง ลูกค้าสั่งวิทยุ <laughs> มาส่งเรียบร้อยตังทอน เดี๋ยวมาแกะดูเลยสดๆร้อนๆโอเคสภาพกล่องก็โอเคนะครับมาไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวต้องดูข้างในด้วยนะครับเผื่อ ช้ำใน ยังไงก็จะได้ เคลม เดี๋ยวจะใช้กรรไกร ตัดเลยนะครับ พอดีไม่มีคนช่วย จับ เป็นไร ค่อยแกะเอา นี่นะครับสดร้อนๆเลย โอ้แกะมือเดียวแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย แอน ถีมาเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ห่อหุ้มมาเป็นอย่างดีสวยงาม คนเฒ่าคนแก่ชอบฟังนะครับเนี่ยไว้ฟังหวยฟังเพลงฟังละคร วิทยุนะครับ ทำงานไปด้วยอยู่ในไร่ในนา ฟังหวย บรรยากาศ เก่าแก่ดั้งเดิม นี่ห่อหุ้มมาเป็นอย่างดีพอดี ลูกค้าอยากได้แบบมี ฟังเทปได้ด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ฟังพวก การ์ดพวก USB นะครับต่อ ไวเลสได้ด้วยนะครับฟัง AM FM นะครับ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะภายในกล่องดู ปกติลูกค้าจะสั่งสีดำ แต่นี้ได้น่าจะได้สีขาวมาเดี๋ยวดูภายในกัน มาดูภายในกันเลย โอ้โหสวยงาม แล้วก็ห่อหุ้มมาเป็นอย่างดีเลยกันกระแทกอันนี้สั่ง ผลิตใหม่ๆเลยร้อนๆเลย ออกมาจากเตาอบเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าชอบของสด อาจจะนานหน่อยก็ทนได้รอได้โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดเลยสวยสีขาวปกติสั่งสีดำ สีดำสั่งไปเป็นอาทิตย์ไม่มาก็เลยยกเลิกเอาร้านนี้ ได้สีขาวมาลูกค้าก็ถูกใจ ถ้าเพิ่มลำโพงมาด้านนี้อีกข้างหนึ่งก็จะ เพิ่มราคาขึ้นไม่มากอีกประมาณไม่เกิน 200-300 แต่ลูกค้าอยากได้แบบลำโพงเดี่ยวราคาประหยัดลงมาหน่อยก็ได้เหมือนเดิม นี่เลยโอ้ยสวยสวยสวย ปกติเขาซีดีเขาก็ยกเลิกฟังกันหมดแล้วก็ยังมีบางท่านเลยยังชอบอรรถรสแบบดั้งเดิม นี่เลย วิทยุ โบราณแบบทันสมัย ใช้การ์ดใช้ USB ได้หมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดฟังดูนะครับ อ๋อนึกว่าไม่มีสายมาให้นี่สายอยู่ด้านหลังแล้วก็มีที่ใส่ ถ่าน แบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยโอ้ ใช้ประมาณ4ก้อนนะครับ แล้วก็มีก้อนเล็กตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ยอดมากเลย เสียบไฟได้ด้วยนะครับเนี่ยเสียบไฟได้ด้วย รุ่นนี้ก็ขาย ไปแล้ว ชุดก่อน รุ่นนี้ก็จะ ดูหนังฟังเพลงได้เหมือนกันต่อโทรศัพท์ เป็น ดู YouTube ผ่านโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีไฟฉายในตัวอันนี้ก็ใช้พลังงาน แสงอาทิตย์นะครับอันนี้จะเป็นวัยรุ่นหน่อย อันนี้จะเป็น คนแก่แบบดั้งเดิมยังชอบอรรถรสดั้งเดิมฟังหวย ฟังละครฟัง AM FM นะครับตามไร่ตามนาได้เหมือนกันฟังในบ้านก็ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวรอเจ้าของมานะครับ นี่นะครับฟัง เทปฟังวิทยุละคร
ต่อครอบครัว
ได้นะครับเนี่ย
ไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนก็พอใจแล้ว
ใครพอใจกันแน่
เสียงดังครับเสียงดัง
ป้าหรือว่าลุงคะ นั่นไง
หาคลื่นก่อน
ก็วี
เลิกกันหมดนั่นน่ะ
ยัง
ฟังแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับโอเคใช้ได้นะครับ อันนี้เลือกฟังก์ชัน AM นะครับเนี่ย ก็สามารถเข้าสู่อรรถรสแบบ ดั้งเดิมเมื่อสมัย 30-40 ปีก่อนหลังนะครับ
เคยรักกันต่างดวงใจ ขอ เธอมาเปลี่ยนแปรไป
แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว รอ เจ้าของมารับไปนะครับ